เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆนะผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ หลังนี้บรรยากาศดีด้วยนะครับ วิวภูเขา ใกล้แหล่งท่องเที่ยวใกล้น้ำตกด้วยครับ ใกล้น้ำตกหลายที่เลยกับพื้นที่กว้างขวางถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตารางวาครับ ตัวบ้านยังสภาพดีนะครับ เป็นบ้านยกพื้นใต้ถุนสูงนะครับ ใต้ถุนก็สามารถนำของเข้าไปเก็บไปอะไรกันได้ครับ เทพื้นปูนไว้เรียบร้อยแล้วครับ ตัวบ้าน สวยใหม่พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับ เข้าอยู่ได้เลยตัวบ้านไม่ต้องทำอะไรนะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ แปลงนี้ใกล้แหล่งท่องเที่ยวด้วย เนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตารางวาครับ พร้อมกับบ้านใหม่ๆอีกหนึ่งหลัง แปลงนี้สวยๆครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ หรือยังไงก็มีไม้ท่านผู้ชมได้เลือกกันประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ก็ฝากกดถูกใจให้หน่อยครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูหลังนี้กันรอบๆก่อนนะครับ แต่ละห้องละห้องครับ สวยใหม่เลย พร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับ เปิดราคามาที่ หนึ่งล้านเก้าแสนบาทครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตารางวา มีสองห้องนอนครับ แบบกว้างๆเลย หนึ่งห้องน้ำ บรรยากาศดีใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายครับ ใกล้โรงเรียนนายร้อยจปรด้วย ใกล้วัดสัตยาราม ใกล้น้ำตกวังตะไคร้ น้ำตกสาริกา นางรอง น้ำตกแก่งสามชั้นครับ ใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชลครับ แน่นอนครับ แปลงนี้อยู่จังหวัดนครนายกแน่นอนครับบรรยากาศดีวิวเขามองไปนอกหน้าต่างวิวทุ่งวิวภูเขาเลยครับ วัสดุในบ้านใช้ของอย่างดีครับ นี่ครับ โปร่งโล่งสบายมากครับ เย็นสบายตามากครับ วิวภูเขาวิวทุ่งนาเกษตรกรรมครับ แต่มี ไฟฟ้ามีน้ำประปาใช้นะครับ ปลอดภัยหายห่วงนะครับ มีเพื่อนบ้านไม่ต้องกลัวไม่เปี่ยว มีรั้วรอบขอบชิดครับ พื้นที่เหลือๆเยอะๆครับ กว้างๆทำประโยชน์ได้เยอะครับ พื้นที่เยอะก็ทำประโยชน์ได้เยอะ จะปลูกต้นไม้ทำสวนต่อเติมทำโรงจอดรถก็โอเคครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ